เธอเอามาล้าง
อะไร
เขาให้เธอล้าง นี่งบเขามีให้เธอ เอาเขาหาเธอไม่เจอหากล้องไม่เจอ แต่ว่าทรายอ่ะเห็นไปเลือกไปเห็นขยะไงก็เลยไปคุยขยะมาเจอ
ไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
ออกไปอยู่ข้างล่างวันนี้เราใช้แรงงานนะครับ
อะ
เหลือบาทเดียวเราก็อย่าไปสูดลมหายใจเข้านะ
หมดแล้ว
เอาตรงชุดสีก่อนเธอ กดแรงๆหน่อยกดแรงๆหน่อยเน้นๆย้ำๆหน่อย เบอร์ลินก็ล้างเสร็จแล้ว <laughs> ไหนเบอร์ลิน
เบอร์ลินใช้หางล้างรถ
สวัสดีครับผมนิวฟีลโกแล้ววันนี้ เดี๋ยวเรา จะไป ล้างรถกันนะด้วยงบ ถึง20ไหมเธอ เธอว่า
น่าจะเกิน
ไม่เกิน นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ ทำคอนเทนต์หน่อยนะแบบว่าเนี่ยล้างคันเนี้ยคูก้าเนี่ยแค่พันเนี่ยด้วยงบไม่ถึง20 บาทเดี๋ยวไปดูกันว่าจะ เอี่ยมขนาดไหน ดูเนี่ยเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหม เบอร์ลินสตาร์ทรถก่อน โอเค เดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อน นี่แล้วเราก็ไปกัน2 คน
อะ
นิวกับทราย แล้วก็2 คน1 ตัวมีเบอร์ลินด้วย เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเขาจะให้เธอล้างนะ เดี๋ยวเราจะให้ทรายล้าง เนี่ย รถเราก็ไม่ได้ล้าง นานมากเลยนะเนี่ย ดูนะ เนี่ยเห็นนะเราไม่ได้ล้างนานมาก ดูล้อดิ เนี่ยเห็นนะ
อะ
เราไม่ได้ล้างนานมาก คือนานมากจริงๆนะ หลังจากสงกรานต์เราล้างแค่ครั้งเดียวเอง แล้วก็ไม่ได้ล้างเลยฝนตกอะไรก็ไม่ได้ล้างเลย เบอร์ลินก็อยู่นี่ กาเก้าผ้าไปล้างเป็นร้านหยอดเหรียญไปเดี๋ยวไปตามดูกันเลย ว่าเราจะ ใช้เงินกี่บาท นิวให้ไม่ถึง20รับรองเอี่ยม อันนี้ก็ กี่โมงละ6 โมงเย็นละ
ประมาณ6:30
6:30นะ เราไปถึงนู่นก็น่าจะมืดพอดี โอเคเดี๋ยวไปดูกัน เราก็มาถึงแล้วที่ล้างรถนู่นเบอร์ลิน ไปดูเบอร์ลินก่อน ดูสิ นี่คือเบอร์ลินแล้วเนี่ย เห็นไหมดู โอ้นี่เราไม่ได้ใส่หมวกมานะ ผมฟูเลย นี่ ดูร้านเห็นรถเรา คนล้างเยอะนะ เราล้างอยู่แถวแถวกกทอ่ะ ซอยรามคำแหงเท่าไหร่เนี่ยแหละอยู่ใกล้ๆกับกกทเลย ยอดเหรียญนะแจ่มมาก เห็นปะใกล้มืดละ เห็นปะ ดูนะ เต็ม ดูท่อดูท่อ โอ้ร้อนด้วยท่อ <laughs> ไปเดี๋ยวเราล้างก่อน นั่งคอยสิ ดูมาลินนั่งคอยสิมาลิน ดูสิ ดูสิดูสิดูสิ ทุกคนว่าเราจะใช้เงินกี่บาท ให้เราล้างตรงไหน
ตู้หลายตู้มากเลยนะ
เรื่องตอนแรกเราว่าจะเข้าช่องนู้นนะช่องนู้นมันไม่ค่อยวุ่นวายใครดี แบบฉีดน้ำไม่ค่อยโดนใครหรอก เดี๋ยวไปนี้แล้วกันนะริม เดี๋ยวเราไปล้างเลยเราจอดรถทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีแล้ว
เบอร์ลินก็นั่งคอย นี่ไง คอย
อ้าวเขาหาเธอไม่เจอหากล้องไม่เจอ เธอเอามาล้าง
อะไร
เขาให้เธอล้าง นี่งบเขามีให้เธอ เตรียมเหรียญมา10 บาท 15 บาทแล้วกัน
15 บาท
เฮ้ยเขาให้เธอ
ฉีดฟองก็หมดแล้วไหม
ไม่ถึง20ด้วย5 10
เหรียญ2 บาทหยอดได้เหรอ
12 14 15 16 17 17 บาท ให้เธอ17 บาทนะ เธอต้องล้างให้สะอาด โอเค
มา มา
เธอจัดการ เมื่อกี้เราได้นี่ฟรี ที่ล้างเขาไม่มีที่ล้างให้เราต้องเอามาเองแต่ว่าเราลืมมาเว้ยเรากำลังจะไปซื้อเว้ยทุกคนแต่ว่าทรายอ่ะเห็นไปเหลือบไปเห็นขยะไงก็เลยไปคุยขยะมาเจอ
ไม่ใช่มันอยู่ข้างล่าง
ออกมาอยู่ข้างล่างอ้าวหยอด
หยอดเท่าไหร่5 บาท
ไปเลย17 บาท
หยอดหมดเลยเหรอ
หยอดไปเลย17 บาท เบอร์ลินก็รอเราอยู่เนาะ7 บาทไหม นี่17 บาทเอ้า เฮ้ยเธอฉีดอะไรก่อนนะฉีดน้ำก่อน ฉีดน้ำก่อน ไป วันนี้เราใช้แรงงานนะครับ พี่ครับตรงนี้ฉีดเบาๆนะพี่นี่ฉีดโดนเครื่องเบาๆนะฉีดโดนเครื่องเบาๆนะครับเอาออกห่างๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมันลอกเดี๋ยวมันลอก ตรงล้อฉีดแรงๆนะครับตรงแม็กอะครับตรงแม็ก ตรงแม็กตรงแม็ก แหละสองฝั่งเลยครับสองฝั่งเลย กดให้ถูกนะครับ ไหนใช้ไปเท่าไหร่เว้ยใช้ไป2 บาทแล้ว ต่อไปโฟม เธอกดให้ถูกนะเดี๋ยวไม่งั้นมันพุ่งนะ กดให้ถูกกดให้ถูก โอเค <laughs> ก็เดี๋ยว เป็นไงเป็นไง เนี่ยคนเขาก็ล้างกันเยอะนะเห็นไหม เราก็เป็นหนึ่งในนั้น ถูกต้อง ต่อไปกดน้ำตรงนี้ใส่เธอนี่ กดน้ำปุ่มนี้นะปุ่มนี้นะนี่เอาลงล่างก็ได้
มันกระจายอ่ะ
ไม่กระจายลองดูลองดู ไม่กระจาย น่ะกระจายตรงไหนล่ะ อย่าเถียงผู้ใหญ่สิ ล่ะล้าง <laughs> ล้าง เอาตรงชุดสีก่อน เอาตรงชุดสีก่อนเธอ กดแรงๆหน่อยกดแรงๆหน่อยเน้นๆย้ำๆหน่อย ล้างไปนะ เราก็มาล้างเองนะโอ้โหใช้ทรายล้างเหมือนกลัวรถจะเจ็บอ่ะ
เอา จะขัดแรงก็ว่าอีก
แบบกลัวรถจะเจ็บอ่ะ
เรามีคนให้กำลังใจ นี่ไง น้องเวอรินนี่ไง เอ๋ เอ๋น้องวลินอยากล้างรถด้วยค่ะ
เบอร์ลินอยากล้างรถ
น้องวลินอยากล้างรถด้วยค่ะ
โอเคเดี๋ยวล้างกันครับ เราก็ล้างเสร็จแล้ว เสร็จนี่คือ เช็ดนะ ถู เดี๋ยวเราใช้น้ำต่อ ดูเงินเหลืออะไรดูดิจาก17 บาท เหลือ12
ไหนเปิด
นี่ไง
มองไม่เห็น
ฉีดน้ำต่อ
อือหือน้ำกระเด็นใส่หน้า เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย เสร็จ เหลือกี่บาท
เหลืออีกตั้ง8 บาท
โอ้เหลือ 8 บาทว่ะ
เอาไงเดีย
เดี๋ยวเราต้องฉีดลมไปหนึ่งไปหนึ่ง
ฉีดลมเหรอ
ล้างมือก่อน เหลือ8 บาท ฉีดน้ำต่ออีกรอบเดียว อีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวขยับรถก่อน อีกให้มันเหลือ5 บาทแล้วเธอบอกกันนะ นี่8 บาท
น้ำอ่ะ
พอละ6 บาท6 บาท ต่อไปเรามาเป่าลมกันดีกว่า นี่กดเป่าลม กดค้างกดไว้ก่อน เดี๋ยวเราเป่าก็ตรงที่มันเป็นรูๆให้น้ำมันออก
อะ
นี่เริ่ม เป่าของแต่งหน่อย เหลือ5 บาท โอ้เหลือ3 บาทแล้ว
มันหมดเร็วจังเนาะเป่าลมอ่ะ
เป่าลมเร็วจัง เนี่ยตรงรูอ่ะเห็นไหม เนี่ยตรงพวกน็อตพวกรูอ่ะมันจะมีน้ำขังอ่ะเห็นไหมอุ้ย
โอ้ยกระจาย
กระจายเลย เหลือบาทเดียว เหลือบาทเดียวเราก็อย่าไปสูดลมหายใจเข้านะ
หมดแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย
เช็ดรถนี่ก่อนยังไม่เช็ดรถก็ โอ้ก็ใหม่นะนี่ดูตรงล้อดูตรงล้อ โอเคไปเช็ดรถก่อน แล้วก็ เช็ดรถ ขั้นตอนสุดท้ายแต่เราไม่ได้เอานั่นมาที่เคลือบพวกเคลือบยางเคลือบอะไรเราไม่ได้เอามา เพราะว่าเราขี้เกียจ เห็นถึงความใหม่ยังฮะเธอ ฮะทุกคน เห็นถึงความ ใหม่ยัง ก็เริ่มเห็นแล้วแหละ เช็ดไป เราก็เช็ดไป เดี๋ยวเราจะปิดเอาท้ายสั้นพับเก็บนะ เราต้องเช็ดข้างหลังก่อน โอเค พับเก็บแล้ว เนี่ยเราก็เช็ดเนี่ยก็ประมาณ10 นาทีอ่ะ10-20 นาทีอ่ะเช็ดเนี่ย ต้องเช็ดให้มันแห้งเลยนะ
ถ้ามันไม่แห้งมันจะเป็นอะไร
ถ้ามันไม่แห้งมันก็เปียกไง เช็ดไป แต่รถเรามันต้องล้างกลางวันนะเพื่อล้างกลางวันมันจะเห็นชัดรถเรามันมืดนะสีดำ JDM Power นี่รถซิ่งญี่ปุ่น เรามันคือรถซิ่งญี่ปุ่น โอเคเดี๋ยวเราเช็ดก่อน ร้อนมากเลย ทุกคนว่าการล้างรถอ่ะ มันต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจก็ดูเหงื่อผมสิ ร้อนนะ ขับมามีแต่ลมร้อน
ไม่ที่เหงื่อออกไม่ได้เหนื่อยนะ
อะไรอ่ะ
ร้อน
ไม่เหนื่อยหรอกแต่มันร้อน ล้างเราชอบไงสนุกสนุก ดูรถใหม่ตลอดเวลาก็ มีชอบ ไปเช็ดก่อน
ทำอะไรอ่ะ
เรายกตะแคง
ยกล้อหลัง
ให้น้ำมันไหลออก เนี่ยมาดูน้ำหยดเต็มเลย ครับ ตะแคงให้น้ำมันออก น้ำมันค้างเต็มเลย ใกล้เสร็จแล้ว เช็ดใกล้เสร็จแล้ว
ล้างตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดอ่ะ
อ่ะ
<laughs> ล้างตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด
ดูดิคนหายหมดแล้วอ่ะนี่ ล้างมาราธอนมากเลย
โอ้ย
ไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่ยากมากเลย การที่จะเช็ดให้มันแห้งได้ โคตรยากเลยตรงชิวเนี่ย มันต้องล้วงเข้าไป แต่ไม่มีอะไรเกินความสามารถ เบอร์ลินก็นั่งรออยู่
เบอร์ลินเข้ากระเป๋าไปแล้ว อยู่ในกระเป๋านั่นไงเบอร์ลินจัง มีใครเห็นเบอร์ลินจังไหม <laughs>
ยาก
ซอกมันเล็กไง เอามือเข้ายาก เอาผ้าเข้ายาก
นี่โอเคเดี๋ยวเราดูดิดูเหงื่อผมดิทุกคนดูเหงื่อ โอเคเดี๋ยวเช็ดก่อน สนุกนะ และแล้ว เบอร์ลินก็ล้างเสร็จแล้ว ไหนเบอร์ลิน
เบอร์ลินใช้หางล้างรถ
นี่เราล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูว่ามันเงาขนาดไหน เหนื่อยมากเหนื่อยแต่สนุกนะมันก็เหนื่อยแหละเหงื่อออก ร้อน นี่ดู เงาเลยนะ นี่แค่ล้างอย่างเดียวนะไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีเขาเรียกว่าแต่ท่อเราไม่ได้ล้าง เพราะว่าล้างไปมันก็เป็นน้ำตาลเหมือนเดิม เบอร์ลิน เบอร์ลินเหนื่อยเดี๋ยวพาไปวิ่งเล่นต่อ นี่ก็ ถือว่า สะอาดนะ สะอาดระดับหนึ่ง นี่ เป็นไงทุกคนสะอาดไหม สะอาดนะ
ใหม่ขึ้นมานิดนึง
ใหม่ขึ้นมานิดนึง นี่เราก็มีไอ้นี่กันไว้อยู่นะเบอร์ลินเหยียบไม่เป็นไร สะอาดนะ ว่าจะไปเปลี่ยนปั๊มไม่ได้เปลี่ยนทันทีนะจะใส่เป็นคอซ่าที่เราซื้อมาใครจำได้มั่งตอนที่ซื้อมาใส่วิวสันนะ ว่าจะไปเปลี่ยนใส่นะ ไม่ได้เปลี่ยนสักที ปั๊มเราก็อยู่ห้องเนี่ย ก็ยังมีน้ำติดนิดหน่อยนะ ไหนเธอปิดคลิปหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มานะ เราสามารถทำให้ได้ถ้าไม่เกิน ไป
ไม่เกินไปเราสามารถทำให้ได้หมดนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคน นี่ ช่วยกดไลค์ถึง20ไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นิวทำคลิปใหม่ๆหน่อยนะ โอเคกดไลค์ให้เบอร์ลินหน่อย ไปละไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บายบุย